ทำสามอย่างนี้ทุกวันกรดไหลย้อนหายขาดแน่นอนนะครับ ใครที่มีอาการแสบร้อนกลางอก จุกคอจุกท้องเป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่ ลองนำสามอย่างนี้ไปทำกันดูครับ รับรองเลยว่าอาการกรดไหลย้อนจะดีขึ้นแน่นอน ข้อที่หนึ่งครับให้งดของเผ็ดและของเปรี้ยวนะครับ เพราะทั้งสองอย่างนี้นะครับจะมีกรดเยอะรับประทานเข้าไปเยอะๆแล้วจะไปเพิ่มกรดในกระเพาะทำให้ไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารของเราได้ทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมา ดังนั้นหลีกเลี่ยงของเผ็ดลงของเปรี้ยวลงนะครับอาการก็จะดีขึ้น ต่อมาข้อที่สองครับอย่ารับประทานอาหารแล้วลงไปนอนทันทีครับเพราะว่าถ้าเราอิ่มมากๆลงไปนอนทันทีเนี่ยนะครับก็จะทำให้กรดมันไหลย้อนขึ้นมาได้ ดังนั้นแนะนำว่าให้เว้นระยะหลังจากรับประทานอาหารแล้วเนี่ยครับประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงค่อยลงไปนอนครับและข้อที่สามครับนั่นคือออกกำลังกายนั่นเองครับการออกกำลังกายวันหนึ่งนะครับอย่างน้อยได้สามสิบนาทีจะช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้ดังนั้นใครที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่นะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับและสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องสุขภาพหมอแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยครับหนังสือเมาส์กับหมอหมีสุขภาพดีได้ด้วยตัวคุณนะครับเป็นหนังสือของหมอหมีเองนะครับหมอรวบรวมความรู้เกี่ยวกับด้านสุขภาพเป็นคู่มือสุขภาพเลยครับสั้นกระชับอ่านง่ายนำไปปฏิบัติได้จริงนะครับใครสนใจสามารถคลิกตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยครับ